โรงพยาบาลค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม นำชุดแพทย์เคลื่อนที่ค่ะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน รักษาอธิปไตยของชาติ ในพื้นที่ชายแดนไทยและเมียนมา โดยออกบริการตรวจโรคเบื้องต้น คัดกรองสุขภาวะทางจิต ให้กับกำลังพลทุกนายนะคะ ที่ปฏิบัติงานราชการสนาม ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งชุดแพทย์ค่ะได้ทำการคัดกรองสุขภาวะทางจิต คัดกรองความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด การตรวจทันตกรรม และความรู้ในด้านการดูแลส่งเสริมและป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพจิต ให้แก่กำลังพลซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หากกำลังพลที่มีภาวะเสี่ยงควรได้รับคำแนะนำและพบแพทย์เพื่อรักษาต่อไปค่ะ พร้อมทั้งได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศ ควบคุมดูแลการลักลอบเข้าประเทศที่เป็นกำลังสำคัญในการปกป้องประเทศ และได้มีการทบทวนให้ความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลค่ะ การช่วยฟื้นคืนชีพหรือว่าการทำ ซี พี อาร์ และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ เครื่อง เอ อี ดี เพื่อให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนทุกนายนะคะ ได้มีความรู้ความชำนาญในการช่วยเหลือประชาชน หรือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินระหว่างปฏิบัติหน้าที่ หรือกรณีเจอผู้ประสบเหตุจริงค่ะ จะได้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ปฏิบัติงานตามพันธกิจอนุรักษ์กำลังรบของเหล่าทหารแพทย์อย่างเต็มความสามารถ